สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาจี่กะปูเนาะ แดดกะส่องใส่ตาอยู่ โอ้ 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 โอ้ย หนีบมือกูแล้ว จี่กะปูป่นก่อน กะปูก็มีแต่ขี้ดิน เฮาก็ล้างน้ำก่อนเนาะ เอามาแช่น้ำ ล้างน้ำ ขี้ดินขี้ตมออกก่อน ขี้ดินเหนียว เอ้า กะปูขุด เอื้อยเพิ่นขุดมาสองสามมื้อแล้วเนาะทุกคน มีแต่ขี้ดิน ขุดมันบ่ได้แช่น้ำ มีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้ตมเนาะ อันนี้โตแม่ อันนี้ โอ้ อากาศก็หนาวหนาวมื้อนี้นะ มาทุกคน มาจี่กะปูป่นยามเช้า สบายดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาจี่กะปูป่นตอนเช้ากันเนาะ กะปูกะบ่ได้หลายปานใด เจ็ดโต เอื้อยเพิ่นขุดมาแต่นาเนาะ กะปูยามนี้มันๆ เด้ มันแซ่บ จ้ำกินกับข้าวกะแซ่บ น้ำมันมันกะจ้ำกินกับข้าว ซี้นมันกะตำป่นเนาะ ตำป่นกินกับผัก กะปูยามนี้เนาะ มันหวิดยามฝนเลย ยามเกี่ยวข้าวเลย คนก็เริ่มขุดหลาย แล้วก็กะปูก็มัน มันแซ่บ เบิ่งนี่น้ำมันมันออกเลย มันแซ่บเหลืองคัก ป่นกะปูยามเช้าเนาะทุกคน มาเด้อ มากินป่นกะปูนำกันเด้อ บ่มีแนวกินเนาะ ก็สิมาป่นกะปูนี่แหละตอนเช้า ป่นกะปู ป่นกะปู อากาศหนาวคือเก่าทุกคนมื้อนี้ มื้อวานมื้อซืนนี่หนาวแฮง มื้อนี้ก็หนาวคือกัน แต่ไคแต่มีหน้าแดดออก มีแดดออกนำหน่อยหนึ่ง โอ๊ะ โอ้ยเนาะ น้ำมันแตกใส่เลยเด้ค่ะ น้ำมันกะปูแตกใส่เลย เจ็บขนาด ฮ้อน คนมาป่นกะปูกันเลยเนาะบัดนี้ ใส่เกลือเนาะ มาทุกคน มาป่นกะปูกันจ้า บัดนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งน้ำมันมันเนาะ โอ้ นี่ น้ำมันเหลืองคักทุกคนนี่ น้ำมันเหลืองอื้อหือคัก เบิ่งโตนี้ โอ้ น้ำมันเหลืองคักพ่อแม่พี่น้อง เอาเกลือใส่จักหน่อย แล้วเอาเกลือใส่แล้วจ้ำกินกับข้าวแซ่บแฮงเนาะ อันนี้ซี้นมัน เฮาก็ถิ่มลงครกตำ ตำมุ่นๆ ตำใส่หัวข่าเนาะ ป่นใส่หัวข่ามันจั่งหอม มีแต่โตมันๆ นี่ โตนี้ก็มันๆ นี่ น้ำมันเหลืองๆ ป่นกะปูใส่หัวข่า มันคักแท้ๆ นี่พ่อแม่พี่น้อง เอาเกลือโฮยแล้วก็จ้ำกินกับข้าว แดดส่องหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง ป่นกะปูยังบ่แล้วอยู่เนาะ แดดส่องหน้าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงครึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งเฮ็ดของกินตากแดดเลยเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็น มันหนาว มันลม ยังบ่ได้ใส่ปลาแดก อากาศเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้อง มื้อวานซืนนี่แฮงบ่ได้มีแดดเลยเนาะ ตำมุ่นๆ เลยเนาะ มันจั่งกินง่าย แจ่วบ่มีผักก็แซ่บได้พี่น้อง คันเฮาใส่หัวข่า อ่องกะปูเฮา เฮาก็สิเอาเกลือใส่ก่อนเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ทันได้กินเนาะทุกคน ขอต้มหน่อไม้กินเป็นอันผักแกล้มก่อนเนาะ หน่อไม้ก็หาไว้แต่หลายมื้อแล้ว ก็ลวกใส่ตู้เย็นไว้เนาะ บ่ทันได้จืด เฮาก็เลยเอามาต้มต่ออีกประมาณจัก 30 นาที ก็คือสิกินได้แล้วแหละเนาะทุกคน เด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ ป่นกะปู แจ่วบักพริก ต้มหอยหน่อยหนึ่ง แนวแกล้ม หน่อไม้กับอ่องกะปูเนาะ กินอ่องกะปูมาเด้อ นั่งตากแดดก่อน มันฮ้อน มันหนาว ป่นกะปูใส่หัวข่า ต้มหน่อไม้ ยังอยากขมอยู่หน่อยหนึ่ง หน่อไม้ยังขมอยู่ ต้มหอย
นั่งลง นั่งลง
นั่งลง
ปะก่อนโทรศัพท์มาลูก
อิ่มเก่าบ่ได้กูหัวลูก
เข้าห่มบ่
หนาวนะ เย็นจ้อยๆ น้ำก็ได้ แม่ย่านผีเห ผีเห เห็นแดด
กินแม่พลอย อ่องกะปูนี่
เด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ พลอย พี่พลอย ใส่แต่เกลือนี่ พลอย ชิมดู แซ่บแซ่บ เป็นหยังบ่กินเด้อ พลอย พลอยกินกะปู